รายการ Safe Safe Drive ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสาร์นี้มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์ที่หลากหลายนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช้ระบบตัดแต้มใบขับขี่ มีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้าง ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักร เสาร์นี้พบกับบทสัมภาษณ์ คุณศรีหบุตรชุมสายณอยุธยา ประธานจัดงาน DasTreffen เซเว่น งานรวมพลคนรักรถพอร์เช่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประจำปี ถึงรายละเอียดของงานในปีนี้ จะมีเนื้อหาและรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้น อย่าลืมติดตามรับฟังช่วง AUTO Story กันให้ได้นะครับ ในโอกาสนี้ทางคณะผู้จัดทำรายการ Safe Safe Drive และวิทยากรประจำรายการทุกท่าน ขอส่งความสุขในเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ สุขสันต์วันตรุษจีนครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ